เลยไม่ขอเรียนทราบว่ารู้สึกปลื้มปิติและก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่รับการเชิญมาเช้านี้นะครับเพื่อเล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับปรัชญาชีวิตนะฮะว่าคนคนหนึ่งเกิดมาแล้วเนี่ยจริงๆมันมีอย่างที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกใช่ไหมครับ สัมมาทิฏฐิที่สำคัญมากนะฮะความคิดที่ถูกต้องเนี่ยมันจะนะครับเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับคำพูดและการกระทำของเราเนี่ยให้ออกมาสัมฤทธิ์ผลมากน้อยขนาดไหนอย่างฝรั่งเขาบอก tu es ce que tu penses นะครับคุณคิดอย่างไรคุณก็เป็นคนประเภทนั้นฉะนั้นลึกๆเนี่ยอย่างสตีเวนโควีที่เขียน The Seven Habits of the Highly Effective People นิสัย7ประการของคนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาถึงจุดหนึ่งหรือเปล่าว่าเราอยากจะกลับบ้านเนี่ยแล้วนั่งสงบๆนะในมุมหนึ่งของบ้านเราแล้วก็เขียนความคิดเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตที่เรามองโลกยังไงบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างน่าสนใจมากนะเขียนใส่กระดาษ A4 หรือสมุดอะไรก็ตามเนี่ยว่าในสมองเราเนี่ยมีกรอบเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอะไรบ้างหรือเรามองโลกเป็นยังไงนะฮะเพราะกรอบเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เรามองโลกภายนอกนะครับแล้วก็ควบคุมการกระทำหรือการแสดงออกของเรากับบุคคลอื่นฉะนั้นเช้านี้เนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันมากกว่านะครับเลยไม่มี PowerPoint นะฮะแต่จะเป็นประเด็นได้แต่หวังว่าบางประโยคเนี่ยของนักคิดระดับโลกนะครับจะสามารถพลิกผันการที่เรามองโลกเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นนะครับฉะนั้นในความหมาย assumption นะครับสมมติฐานแรกของผมก็คือว่าคนจะประสบความสุขและสำเร็จได้เนี่ยจะต้องมีแนวคิดอะไรบางอย่างเดี๋ยวเช้านี้จะมีการแลกเปลี่ยนเสวนากันนะครับท่านใดอยากจะถามคำถามมาเชิญนะฮะจะอยากให้เป็นแบบสไตล์สบายๆนะครับแต่บรรยากาศที่การนั่งนี่ถือว่าต้องใช้สมาธิเยอะเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ แต่ท่านรู้สึกว่าสมาธิแรงมากเลยนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวนอกเรื่องก่อนกันแล้วกันนะฮะเมื่อกี้ขับรถเข้ามาเนี่ยมีความสุขนะฮะตกใจไม่คิดว่ากระทรวงสาธารณสุขจะมีบรรยากาศที่งดงามขนาดนี้นะฮะแรกๆเนื่องมาโรงเรียนเตรียมทหารนะครับซึ่งไปบรรยายที่โรงเรียนเตรียมทหาร 1,500 คนเนี่ยเหมือนกับที่นี่หมดเลยนะฮะก็ลึกๆข้างในมันมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาคนที่นี่ช่างมีบุญจังนะฮะคือบรรยากาศเนี่ยถ้ามองดีๆถ้าเรามองจริงๆนะฮะหยุดความกังวลไว้แป๊บหนึ่งขณะที่ขับรถมาหรือเดินมาเนี่ยที่เห็นความงามของทัศนียภาพแถวนี้เห็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้ใบหญ้าต่างนะฮะเห็นอากาศที่โล่งโปร่งสบายมันมีความสุขนะความสุขมันเกิดตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเข้ามาในบริเวณของกระทรวงสาธารณสุขแล้วถ้าเรามองจริงๆถ้าเราสังเกตจริงๆถ้าเราหยุดคิดเกี่ยวเรื่องกังวลนะฮะก็ได้อันนี้เป็นของแถมที่หนึ่งนะฮะและเดี๋ยวหวังว่าทุกท่านตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่ขับเดินหรือขับรถผ่านเอาเริ่มเข้ามาตรงประตูหลังเนี่ยแล้วหยุดวางทุกอย่างไปก่อนแล้วก็มาดูความธรรมชาตินะฮะที่รอบๆข้างเรานะฮะท่านจะเห็นว่ามันมีความสุขจริงๆนะฮะก็เลยไม่ประหลาดใจว่าทำไมจึงมีชมรมจริยธรรมอย.เกิดขึ้นนะฮะก็คือบรรยากาศให้แล้วก็คนค่อนข้างดีนะคงมารวมกันเยอะนะฮะมิฉะนั้นคงตั้งชมรมนี้ขึ้นมาไม่ได้นะฮะแล้วก็ตอนที่ทราบก็ดีใจนะฮะอยากให้ทุกองค์กรใหญ่ๆเนี่ยมีพวกชมรมจริยธรรมเกิดขึ้นมันจำเป็นครับท่านผู้ฟังสตีเวนโควีพูดในหนังสือเล่มล่าสุด The Eight Habits นะครับว่าเขาเรียก form Effectiveness to Greatness ก็คือการพัฒนาตัวเองจากคนที่เก่งสุดละหลังจากทำนิสัย7ประการของเขาเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะแตะนิดแตะหน่อยนะครับขึ้นสู่นะผู้นำที่มีบุญญาบารมีสูงสุดมาละ The Great Leader เนี่ย อันหนึ่งของเขาที่บอกคือจะต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะฮะอย่างพีเตอร์ ดรักเกอร์ปรมาจารย์ในด้าน การจัดการบริหารระดับโลกบอกไว้เลยนะว่า 2-3 อาทิตย์แรกเนี่ยที่ลูกน้องเจอผู้บังคับบัญชาใหม่ ถ้าเขามองปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าผู้บังคับบัญชาคนนั้นเป็นคนประเภทใด เขาบอกลูกน้องสามารถทนได้นะถ้าหัวหน้าเนี่ยจะไม่เก่งมากนักนะแล้วก็ งงๆอะไรบ้างเนี่ยก็พอทนได้ แต่ทนไม่ได้หรอกถ้าหัวหน้าเนี่ยไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรมเป็นคนไม่ดีว่างั้นเถิดนะฮะเขาบอกว่าทันทีแบบ 2-3 ที่เขาก็รู้กันแล้วนะฮะแล้วเขาบอกว่าถ้าหัวหน้าเนี่ยไม่ดีพอไม่มีคุณธรรมพอไม่มีจริยธรรมพอคุณอย่าหวังว่าลูกน้องจะให้ความร่วมมือสร้างทีมเวิร์ก หนังสือเล่มนี้เนี่ยเน้นเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมล้วนๆเลยนะครับว่าเป็นตัวนะครับพลิกผันให้ท่านเนี่ยสู่ความเป็นผู้นำที่เก่งเนี่ยสู่ความเป็นผู้มีบุญญาธิการบุญญาบารมีนะฮะได้รับการยอมรับคือกินใจคนฟังหรือลูกน้องว่างั้นเถิดสรุปก็คือเรามาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วเน้นเรื่องจริยธรรมคุณธรรมสิ่งพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น universal moral principles เป็นหลักการสากลมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนฝรั่งยกตัวอย่างความเมตตากรุณาถูกไหมครับเราเมตตาคนเราก็ต้องพูดจาคนให้มันดีหน่อยนะฮะหางตาก็มองให้มันน้อยลงหน่อยนะฮะแล้วก็มีรอยยิ้มสักนิดนึงนะฮะหนักนิดเบาหน่อยก็ ตักเตือนกันคุยกันไม่ใช่เอาเป็นเอาตายเป็นต้นนี่คือความเมตตาหรือเห็นคนอื่นกำลังเดือดร้อนเนี่ยก็แนะนำชักจูงในระดับหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็มีหลักการด้วยนะฮะแล้วก็ยกตัวอย่างการรักษาคำมั่นสัญญาการรักษาคำพูดอันนี้อารัมภบทก่อนนะครับมันก็ถูกต้องมาเป็นสิ่งที่สากลนะพูดแล้วต้องรักษาคำมั่นสัญญาการที่ไม่ไปทิ่มแทงคนนะฮะลับหลังหรือว่าเอาเรื่องตลกโปกฮาเนี่ยไป โจษจันกันนะฮะไปดินทงนินทาเนี่ยมันเป็นด้วยสิ่งสากลอีกเหมือนกันนะฮะการไม่หลอกลวงการไม่ลักทรัพย์ต่างๆเป็นต้นสรุปหนังสือเล่มนี้แปลกมากเลยนะครับเขา เน้นอันที่สองคือว่าคำว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสังคมตะวันตกหรือสังคมตะวันออกนะ มันเป็นสิ่งสากลมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยยกระดับจิตเนี่ยจากคนที่เต็มไปด้วยโลภโกรธหลงเนี่ยให้เป็นบุคคลที่มีบุญญาบารมีสูงขึ้นได้รับการยอมรับขึ้นอันนี้น่าสนใจก็เลยสรุปก็คือการเน้นของชมรมจริยธรรมอย.ถูกต้องไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะฮะจะได้มากจะได้น้อยไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นเช้านี้เนี่ยก็เลย จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองปรัชญานิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ในความเห็นของผมก็คือว่าจะต้องเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องพยายามใส่สัมมาทิฏฐิหรือความคิดที่ถูกต้อง เข้าไว้ในใจให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทำไมนะฮะเหตุผลก็คือว่าความคิดฟังดีๆนะครับทำให้เกิดอารมณ์นี่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดชัดมากนะฮะความคิดทำให้เกิดอารมณ์โอ้เราคุณเก่งจังเลยนะมีผลงานเยอะแยะเนี่ยอีกไม่นานมันเลยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสู่ระดับสูงสุดแน่ฟังดูว่าดีใจไหมครับ happy นะเราดีจังเนี่ยอารมณ์เกิดขึ้นเลยพองนะแย่มากเลยสั่งงานมา3 เดือนเนี่ยไม่มีผลงานอะไรมาคุณทำได้อยู่ ยุบรู้จักพองยุบหนอพองหนอใช่ไหมครับ จิตจะพองหรือจะยุบเนี่ย มันขึ้นอยู่กับนะครับความคิดว่าคุณกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่อันนี้น่าสนใจมากนะฮะความคิดทำให้เกิดอารมณ์คุณต้องจับสมการนี้ให้ได้ชัดที่สุดให้ได้ชัดได้ประเด็นก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามันคิด negative มาแล้วนะครับนะเมื่อคิด negative ปุ๊บเนี่ยผลที่ตามมาคือมีความอะไรครับอึดอัดหงุดหงิดเบื่ออาฆาตพยาบาทกังวลสับสนฟุ้งซ่านที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่านิวรณ์ห้ามาแล้วนะครับธรรมชาติของจิตสมมติฐานนี้ต้องจับให้แม่นๆเลยนะครับจะคิด negative มาแล้วนะฮะกิเลสตัณหาอุปทานมนุษย์เนี่ยมีถึง 84,000 ประเภทนี่คือเหตุผลที่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสอนถึง 84,000 เรื่องนะถ้าอานนท์ก็ถามว่าทำไมต้องสอนเยอะขนาดนั้นเนี่ยถ้าเอาภาษา modern หน่อยนะครับก็คือ จิตมนุษย์เนี่ยมันติดไวรัสนะฮะNorton antivirus เอาไม่อยู่แอดแวร์ก็เอาไม่อยู่นะฮะมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าในหนึ่งความคิดของมนุษย์เนี่ยมันเป็นพิษอันนี้น่าสนใจมากนะฮะพิษจากอะไรครับตัวกวงอูแรงมากเอาภาษาของท่านพุทธทาสนะฮะถ้าเรารู้ก่อนปุ๊บเนี่ยสนุกละนะจะได้นะครับเราไม่ถูกมันหลอกมากนัก แต่เคยได้ยินว่าจิตหลอกจิตเยอะเลยใช่ไหมครับนะฮะทำไมจิตมันหลอกจิตเอาเป็นว่าแค่เริ่มคิดเนี่ยเรียบร้อยกิเลสตัณหาอุปทานเนี่ยที่แปลงสภาพตัวใดตัวหนึ่งใน 84,000 ตัวเนี่ยมันครอบงำเรียบร้อยแล้วเริ่มคิดก็เลยครับโดนตรงจุดนี้แล้วฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนวิธีครับ คิดตรงข้ามหมดเลยอันนี้น่าสนใจมากนะฮะเช่นความเมตตาเนี่ยจริงๆมนุษย์เห็นกับตัวนะมนุษย์นะครับอยากเอาสิ่งต่างๆเพื่อตัวเองตลอดเวลานะจะเริ่มสอนตรงข้ามสอนเรื่องอุเบกขาทุกอย่างวางเฉยบ้างนะไม่ได้หรอกลูกฉันภรรยาฉันสามีฉันนะตัวฉันทำไมปล่อยวางไม่ได้สิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเนี่ยคือครับตรงข้ามกับอะไรครับจิตที่มันไม่ฝึกสรุปถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง น่าจะจริงนะพระเจ้าบอกครับธรรมชาติของจิตเนี่ยมันเป็นโรคมาแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกคนเราเนี่ยเวลาเป็นโรคสร้างภาพตามนะครับลืมเรียนให้ทราบนิดนึงเพื่อให้การฟังยังมีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ไม่เหนื่อยเนี่ยขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยแปลงเป็น แปลงคำพูดผมเป็นภาพนะฮะจะเข้าใจง่ายมากเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็คือว่าโดยธรรมชาติของจิตเนี่ยมันมีพิษอยู่ข้างในอันนี้น่าสนใจมากพระเจ้าบอกคนเราเวลาป่วยวันสองวันเนี่ยวุ่มใจสร้างภาพโอ้มีหยุกยา ดีๆที่ไหนนะหมอเก่งๆอยู่ที่ไหนกลัวกังวลมากเลยนะฮะแต่มนุษย์เวลาจิตเป็นโรคเนี่ยไม่รู้ไอ้นี่น่าสนใจมากนะฮะ มนุษย์ป่วยเป็นโรคจิตไม่รู้ทำไมป่วยเป็นโรคจิตนะก็อย่างที่นิวรณ์ห้าบอกนะก็คือตัวภวตัณหาหรืออะไรครับวิภวตัณหามันแรงมากอยากได้อยากดึงมันไม่ได้ก็เสียใจอยากผลักออกว่าไม่อยากเจอคนนั้นคนนี้ไม่อยากเจอลูกน้องคนนี้ไม่อยากเจอบางทีสามีคนนี้หรือภรรยาคนนี้หรือลูกคนนี้หรือแฟนคนนี้มันจะดึงเข้าหรือผลักออกตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะฉะนั้นก็คืออาการของจิตที่มันไม่ปกตินะฮะอันที่หนึ่งคือนิวรณ์ห้านะฮะตัวตัณหานะฮะมันก็แบ่งเป็นสองประเภทที่ทราบกันอยู่หลักพวกนี้มันต้องจำให้มันนะมันเป็นกรอบมันเป็น framework นะมันมีภวะตัณหาคืออยากมีอยากเป็นอยากได้ไม่ได้ก็กลุ้มใจหรือนะครับวิภวตัณหาโอ๊ยไม่อยากอยู่ที่นี่ละไม่อยากเจอคนนี้เบื่อเบื่ออะไรเงี้ยวิภวตัณหานะฮะเป็นครับที่มาของจิตที่มันเป็นโรคนะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออะไรครับความโกรธอาฆาตโอ้โห expert เลยครับเขาด่าเราเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะฮะมี4คนเป็นหลักฐานเป็นพยานได้นะฮะด่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะคนนั้นยุคนนี้จำได้หมดนะฮะแม่นมากนะฮะ <laughs> ก็คือแล้วมันอยู่ในใจธรรมชาติไม่ต้องสอนอีกแล้วสังเกตไหมครับคล่องมากเลยเป็น expert นะฮะและที่สามก็คืออะไรครับความเบื่อ เซ็งเบื่อเซ็งมาแล้วนี่ก็คืออะไรครับอาการเป็นโรคอีกแบบหนึ่งอันที่สี่ก็คืออะไรครับฟุ้งซ่านคิดหมื่นล้านอย่างนะฮะทำไมวันนี้นายพูดเราไม่ดีนะเกิดอะไรขึ้นใครไปยุอะไรเปล่าหรือนายไอ้ครับต้องการคิดอะไรอยู่เปล่าฟุ้งซ่านจริงๆเปล่านายแบบมันเงินถ่ายไม่ออกนะฮะ คือมนุษย์ปรุงแต่งตลอดเวลาธรรมชาตินะฮะและที่ห้าคืออะไรครับ ความลังเลสงสัยลังเลสงสัยวิจิกิจฉาลงลังเลสงสัยตลอดเวลาคำถามที่หนึ่งนะขอความเป็นธรรมท่านผู้ฟัง เกิดอาการใดอาการหนึ่งในห้าลักษณะไหมครับ ขอคำตอบนะครับนี่คือคำถามนะครับ เกิดไหมครับเกิดไม่เป็นไรนะเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนั่นแหละครับก็คือตัวมาละกล้องนะส่องแล้วนะฮะดูข้างในว่าจิตมันเป็นยังไงนะฮะเราต้องเห็นชัดๆเลยเนี่ยพระเจ้าใช้ไอ้กรอบอันนี้แหละสำคัญมากห้าอย่างเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำลายสมาธิฉะนั้นมนุษย์จึงนะครับคิดอะไรไม่คิดได้มากนักเพราะอะไรครับกังวลอยู่ห้าอย่างเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะนิวรณ์ห้านะถ้าท่านสมาธินิ่งขนาดระดับฌานมองเข้าไปในท่านจะเห็นว่าทั้งเช้าสายบ่ายเย็นมันนะครับกุ้มตัวใดตัวหนึ่งในห้าตัวตลอดเวลาบางทีพร้อมห้าตัวก็มีนะแต่ถ้าได้ก็โคม่าแล้วนะฮะมันขึ้นมาพร้อมกันฉะนั้น น่ากลัวคือจิตเนี่ยจริงๆมันฝังพวก negative ไว้เยอะมากๆแล้ว ทั้งหมดพูดมาคือประโยคเดียว ต้องระวังความคิดพระเจ้าใช้คำว่าพออาจจะตำราฝรั่งหมดนะฮะที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย intoxicated mind จิตเขาป่วยอยู่แล้วนะต้องระวังโอเคฉะนั้นนะครับว่างๆเนี่ยดูแลเขาหน่อยอย่าให้เขาป่วยมากนักนะฮะแล้วถ้าเขาเริ่มแข็งแรงก็ให้เขากินวิตามินซะหน่อยนะฮะดูแลเขานิดนึงถ้าจิตมันป่วยหนักก็ depression หรือทำอัตวิบากกรรมหรือทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองก็จะป่วยหนักละนะฮะป่วยพอสมควรคืออมทุกข์เดินแบบทุกข์ นั่งก็ทุกข์ทำงานก็ทุกข์เบื่อหน่ายนี่ก็คือระดับกลาง แล้วระดับเบาลงหน่อยก็คือก็ลืมไม่ได้แต่ยังอึดอัดอยู่นะฮะสังเกตก็คือนะครับเวลาคนเดินก็เดินปกติ คนที่อึดอัดก็คือเหมือนกับเดินไปอุ้มทีวีเดิน แปลกไปถึงอุ้มเขาไม่รู้เขาอุ้มมันน่าสนใจมากอุ้มความคิดกลุ่มความคิดอุ้มกลุ่มอารมณ์นะฮะแต่ถ้าเริ่มดีขึ้นก็เริ่มเลยครับเราต้องใช้สมาธิคือดับความคิดฟุ้งซ่านก่อน ฉะนั้นถ้าอ่านสิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนจริงๆเนี่ยจะจบลงหรือคุยเสร็จปุ๊บนั่งกรรมฐานครับไม่ได้คุยเสร็จปุ๊บไปทำอย่างอื่นต่อโน่เป็นไปไม่ได้เพราะไอ้แรงเหวี่ยงความคิดเนี่ยพระเจ้าบอกมันเกิดมาเยอะหลายสิบชาติมากเลยมันเหวี่ยงตลอดเวลานะฮะยกตัวอย่างผมจะบอกนักศึกษาที่ Fast English ตลอดว่าให้สวดพระคาถาชินบัญชรเนี่ย3 เที่ยว5 เที่ยว7 เที่ยว9 เที่ยวเนี่ยแล้วก็ลองดูว่าเป็นยังไงหลายคนมาเล่าให้ฟังชยาสกตาพุทธาเชตวามารังสวานังที่ล้างจาและยังนะ จตุสัจจาสภาคสังเยปิวิงสุหน้าสภาหลวงพ่อรู้ป่ะเราสวดอยู่ ตัณหังกราทิโยพุทธาเอ๊ะประโยคต่อไปคืออะไรทำไมเราจึงจำไม่ได้ เป็นต้นฟุ้งตลอดเวลานะสวดไปสวดมาเอ๊ะกี่เที่ยวแล้วงง เห็นไหมครับท่านผู้ฟังต้องปิดตาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกบอกไม่ปิดตามองไม่เห็นจิต มาแล้วนะฮะ น่ากลัวมากๆเลยต้องมองมันเห็นจิตเข้าไปเลยว่ามันเป็นยังไงถ้าเรารู้ว่าจิตเราฟุ้งขนาดนี้ปุ๊บเนี่ย เราเริ่มจะตกใจแล้วเริ่มจะเห็นตัวเองว่าโอ้เราไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้มาละ ตัวเรายังคุมจิตไม่ค่อยได้เนี่ยคนอื่นก็ผิดนิดผิดหน่อยบ้างเป็นของธรรมดานะฉันจะชอบประโยคนึงคือสัตว์โลกเนี่ยนะครับที่จะเกิดมามันก็ต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทั้งนั้น หยุนหยุนกันหน่อย อาจารย์ชอบคำนี้มากเลยนะเราก็ทุกข์เขาก็ทุกข์บางทีก็จะมีปัญหาในครอบครัวแต่เขาไม่จำเป็นต้องมาบอกเรา หยุนหยุนกันหน่อยยอมยอมมานิดนึงนะอย่างพระเจ้าบอกทำหูหนวกบ้างตาบอดบ้างไม่ต้องไหวทุกด้านเกิดอะไรขึ้นเคยว่าอะไรฉันอย่างไรนะ มันไม่จำเป็นในขนาดนั้นนะ ฉะนั้นเข้าใจมากก็คือต้องระมัดระวังมากนะเพราะพระองค์บอกว่าสองอย่างที่ยากที่สุดในโลกนี้มาแล้วนะครับ ในธรรมปดาชอบมากเลยนะอ่านเกือบทุกคืนแล้วก็หลับสบายนะฮะสองอย่างที่ยากที่สุดในโลกนี้จะจดไว้น่าสนใจมากก็คือที่หนึ่งการควบคุมความคิดนั่นเอง